เหมือนหมดอ่ะอืม ต้องเปิดข้างในไหม อ้าวคนละสีด้วย
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่สั่งสีดำสองสีม่วงสอง สีดำเกต โรงพยาบาล ลองสั่งมาใช้ สรุปแล้วคือไม่มีให้เลยนะคะทุกรายการ โอเคค่ะงั้นขอคืนนะคะ